สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการดร. CIDP นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามของญาติรายหนึ่งนะครับ ที่เขาไปซื้อยา ต้มนะครับ ยาหม้อต้มนะครับ ว่า ซื้อแล้วต้มให้ผู้ป่วยโรค CIDP กินแล้วเหมือนอาการดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมขอไม่สนับสนุนนะครับยาต้มยาลูกกลอนนะครับหรือว่ายาอะไรต่างๆยาผีบอกยานู่นยานี่นะครับซึ่งนอกเหนือจากที่หมอสั่งอย่าไป ใช้อย่าไปซื้ออย่ากินนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ส่วนผสมอะไรหลายๆอย่างแม้แต่ยาสมุนไพรนะครับบางอย่างมันอาจทำให้ตัวโรคนะครับเราทรุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมไม่แนะนำนะครับ ให้ญาตินะครับหรือว่าผู้ป่วยกินยาลูกกลอนยาต้มยา สมุนไพรนะครับยาผีบอกยาอย่านะครับอย่าไปนอกเหนือจากยาที่หมอสั่งนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ส่วนผสมในนั้นอาจจะเป็นยาสเตียรอยด์นะครับที่ผสมอยู่ในนั้นนะครับแล้วบางคน ได้รับยาสเตียรอยด์ที่หมอสั่งมาอยู่แล้วกลายเป็นว่า อ้าวคนไข้ได้ยาสเตียรอยด์ double เข้าไปก็คือเพิ่มเข้าไปในจำนวนคูณ2อย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ ผู้ป่วยนะครับอาจจะดีในช่วงแรกแต่อย่าลืมนะครับยาสเตียรอยด์อันตรายมากนะครับมาพอเบิ้ลเข้าไปช่วงแรกอาจดีแหละนะครับแต่ช่วงหลังๆมานะครับจะทำให้คนไข้ทรุดนะครับแล้วจะเป็นหนัก ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับยาต้มยาหม้อยาสมุนไพรยาลูกกลอนยาผีบอกดังนั้นอย่านะครับไม่แนะนำนะครับ ให้กินให้ซื้อให้ทานหรือไปอะไรกับมันนะครับอย่านะครับให้ใช้ยาใน ส่วนที่คุณหมอเขาได้วางไว้นะครับวางแผนกับเราไว้แล้วก็ใช้นะครับตามสัดส่วนนะครับที่หมอสั่งนะครับอย่างเช่นหมอสั่ง3วัน3เม็ดเช้า3เม็ดเย็นอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องตามเวลาตรงเวลาด้วยนะครับ3เม็ดเช้า3เม็ดเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้แต่ผมนะครับผมก็มียาของผมนะครับซึ่งก็เยอะแยะมากมายนะครับก็นั่นแหละแต่ผมก็ตามหมอนะครับไม่มียาเพราะว่ามันไม่มียาอะไรนะครับที่กินแล้วหายเลยนะครับไม่มีนะครับแม้แต่กับผมเองนะครับกินกว่าจะ เอาง่ายๆ กินบางครั้งนะครับพอมันขาดยาไปแค่2วัน2วันนะครับ มันจะเกิดอาการ โอ้โหปวดทั้งตัวนะครับไฟฟ้าวิ่งปึ๊บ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 ไปทั้งตัวนะครับอ่อนแรงนะครับบางทีเดินเกือบจะไม่ได้นะครับแต่พอหมอให้ยาปุ๊บนะครับก็ไม่ใช่ว่ามันจะอุ้ยดีขึ้นเลยนะครับไม่นะครับกว่ายาจะเข้าระบบนะครับ2 อาทิตย์เป็นอย่างต่ำนะครับแล้วมันจะอยู่ในระบบที่แบบดีที่สุดก็คือ1 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆไว้นะครับยานะครับมันจะออกฤทธิ์แบบดีที่สุดนะครับก็คือ2 อาทิตย์ดีที่สุดนะครับก็คือ1 เดือนเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับว่ากินแล้วจะต้องหายเลยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละนะครับ ก็ ขอให้มีความ อดทนกับมันนิดนึงนะครับกับไอ้ตัวโรคเนี้ยนะครับ ทำความเข้าใจกับมันนะครับอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้เป็นนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนะครับแล้วมันจะทำให้เราดีขึ้นนะครับก็วันนี้ก็คงเพียงพอแค่นี้นะครับก็ขอให้สดใสและแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ